สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะคุณครูก็จะพานักเรียนมาเรียนรู้เกี่ยวกับมาตราตัวสะกดกันต่อนะคะวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับมาตราแม่กมและแม่เกยนะคะเดี๋ยวเราไปดูมาตราแม่กมกันก่อนค่ะมาตราแม่กมนะคะก็คือคำที่มีมอม้าเป็นตัวสะกดนั่นเองเราไปดูส่วนประกอบของคำนะคะที่อยู่ในมาตราแม่กมนะคะก็จะประกอบไปด้วยพยัญชนะต้นผสมกับสระและก็ผสมกับตัวสะกดซึ่งเป็นมอม้าและคำบางคำก็อาจจะมีวรรณยุกต์ด้วยก็ได้ค่ะ เราไปดูตัวอย่างคำกันค่ะ คำว่านมค่ะนมมาแล้วจ้า คำว่านมนะคะพยัญชนะต้นของคำนี้ก็คือนอหนูนะคะสระก็คือสระโอนั่นเองเป็นสระโอซึ่งลดรูปนะคะ แล้วก็ตัวสะกดก็คือมอม้าค่ะเราไปดูคำต่อไปกันเลยค่ะ คำว่าส้มค่ะคำนี้ก็จะมีพยัญชนะต้นคือสอเสือนะคะสระโอลดรูปค่ะแล้วก็มีมอม้าเป็นตัวสะกดคำนี้ก็จะมีวรรณยุกต์ด้วยนะคะมีไม้โทค่ะเราไปดูคำต่อไปค่ะ คำว่าแยมค่ะพยัญชนะต้นของคำนี้ก็คือยอยักษ์นะคะสระก็คือสระเอและตัวสะกดก็คือหมอม้านั่นเองค่ะ ไปดูคำต่อไปค่ะคำว่าสามค่ะคำนี้พยัญชนะต้นก็คือสอเสือนะคะสระก็คือสระอาแล้วก็ตัวสะกดก็คือมอม้าค่ะ ไปดูคำต่อไปค่ะคำว่าร่มค่ะ พยัญชนะต้นของคำนี้ก็คือรอเรือนะคะสระโอนะคะลดรูปแล้วก็มีมอม้าเป็นตัวสะกดคำนี้ก็จะมีวรรณยุกต์ผสมอยู่ด้วยนะคะก็คือไม้เอกค่ะต่อไปเราไปดูตัวอย่างคำอื่นๆกันบ้างนะคะ เดี๋ยวนักเรียนอ่านพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ ไปอ่านกันเลยค่ะ ชมรมยิ้มแย้มซ่อมแซมห้อมล้อม อิ่มเอมเยี่ยมชม ค่ะเดี๋ยวเราไปทดสอบความรู้กันสักนิดนึงนะคะ คำถามคำใดเป็นคำในแม่กมค่ะ มีคำว่าอะไรบ้างเอ่ยคำว่าเฉยเมยเสื่อมโทรมร้องเพลงนักเรียนลองคิดดูสิคะคำใดเป็นคำในแม่กม เอาให้เวลา3วินาที หมดเวลาค่ะเดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันเลยค่ะ เฉลยนะคะคำที่อยู่ในแม่กมก็คือคำว่าเสื่อมโทรมนั่นเองเพราะว่าคำนี้มีมอม้าเป็นตัวสะกดนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่าง ข้อสอบอีกสักข้อนะคะ คำใดไม่ใช่คำในแม่กมค่ะดูคำถามให้ดีนะคะจะมีคำว่าไม่ใช่อยู่นะคะ คำที่เขาให้มามีคำว่าอะไรบ้างเอ่ยคำว่าทัพพี ชุมนุม มูมมามนักเรียนลองคิดดูค่ะคำใดไม่ใช่คำในแม่กมให้เวลา3วินาทีค่ะ หมดเวลาไปดูเฉลยกันเลยค่ะ คำที่ไม่ใช่คำในแม่กมก็คือคำว่าทัพพีนั่นเองตอบถูกใช่ไหมคะสาเหตุที่คำนี้เป็นคำตอบเพราะคำนี้ไม่ได้มีมอม้าเป็นตัวสะกดนั่นเองนะคะ อ้าวเดี๋ยวเราไปดูมาตราต่อไปกันเลย มาตราแม่เกยเลยค่ะ แม่เกยคืออะไร แม่เกยก็คือคำที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกดนั่นเองไปดูส่วนประกอบของคำในแม่เกยกันค่ะ แม่เกยนะคะคำก็จะประกอบไปด้วยพยัญชนะต้นผสมกับสระแล้วก็ผสมกับตัวสะกดซึ่งก็คือยอยักษ์นั่นเองคำนั้นอาจจะมีวรรณยุกต์ด้วยก็ได้นะคะเราไปดูตัวอย่างคำกันเลยค่ะ คำว่าเนยค่ะคำนี้ก็จะมียอยักษ์เป็นตัวสะกดนะคะ คำต่อไปค่ะคำว่ากล้วยค่ะสังเกตจะมียอยักษ์เป็นตัวสะกดเหมือนกันค่ะ คำต่อไปนะคะคำว่าหอยค่ะก็มียอยักษ์เป็นตัวสะกดเหมือนกันนะคะ คำต่อไปค่ะคำว่าป้ายค่ะ ยอยักษ์สะกดนะคะคำนี้ไปดูคำต่อไปค่ะคำว่าอ้อยค่ะคำนี้ก็มียอยักษ์เป็นตัวสะกดเหมือนกันค่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างคำที่อยู่ในมาตราแม่เกยกันบ้างนะคะ อ้าวเดี๋ยวนักเรียนอ่านพร้อมกับคุณครูนะคะ ไปอ่านกันเลยค่ะ ปุยฝ้ายท้ายทอยห้อยท้าย ง่ายดายบ่ายคล้อยย่อยสลาย อ้าวเดี๋ยวเราไปทดสอบความรู้กันสักนิดนึงนะคะ คำใดเป็นคำในแม่เกยค่ะ มีคำว่าอะไรบ้างเอ่ยมีคำว่าหวยหางแล้วก็คำว่าหิวนะคะนักเรียนลองคิดดูค่ะว่าคำใดใน3คำนี้ที่เป็นคำในแม่เกยค่ะ หมดเวลาไปดูเฉลยกันเลยค่ะ คำว่าหวยนั่นเองนะคะเพราะคำว่าหวยมียอยักษ์เป็นตัวสะกดใช่ไหมคะเดี๋ยวเราไปดูกันอีกสักข้อนะคะ คำถามคำใดไม่ใช่คำในแม่เกยค่ะ ไม่ใช่คำในแม่เกยนะคะสังเกตให้ดี มีคำว่าสาย สอยแล้วก็คำว่าสองค่ะคิดเลยค่ะ หมดเวลา ไปดูเฉลยกันเลยค่ะ เฉลยค่ะคำที่เป็นคำที่ไม่ใช่อยู่ในแม่เกยก็คือคำว่าสองนั่นเอง เพราะคำนี้ ไม่ได้มียอยักษ์เป็นตัวสะกดนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ วันนี้เราเรียนรู้ไปสองแม่นะคะ คือแม่กมและแม่เกยนะคะ ก็ขอให้นักเรียนกลับไปทบทวนกันอีกครั้งนะคะ หลังจากนี้นะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เราก็เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ